สวัสดีปีใหม่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านจงสุขี ปราศจากทุกโศกโรคภัยอย่าได้มี คิดสิ่งที่ดีขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต สาธุ แมวเหมียวสนุกสุขใจเด็กวัดโป่งชัย มาไว้เล่นกัน วิ่งเล่นกันกับหลวงปู่ ตรงนี้ที่สวนผัก ด้านนี้ดวงอาทิตย์รับขอบฟ้าไปแล้ว แสงดอกบัว แสงสว่างจากดอกบัวคู่หน้า ถัดเข้ามาดอกบัวคู่ที่สอง ด้านหน้าเจดีย์สรนาถ ตัวอักษรสวัสดีปีใหม่ สว่างไสวจากพลังงานโซลาร์เซลล์ในยามค่ำคืน บรรยากาศยามค่ำคืนแสงสว่างนี้ก็จะสว่างไปจนถึงรุ่งแจ้งของอีกวันหนึ่ง พลังแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ อยู่ในดอกบัวนั้นและด้านล่างนี้สอดส่องไปที่คำว่าสวัสดีปีใหม่สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสมปรารถนาทุกประการเทอญ